เนี่ยมาเล่าให้พ่อฟังนะคะ
ค่ะ
บอกว่าพ่อไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว พ่อก็เลยต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เหตุการณ์ในโรงเรียนเกิดอะไรอะไรแบบนี้ ลูกก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะก็คือเข้าแถวอยู่ในโรงยิมนั่นแหละ และครูอ่ะสั่งให้เลิกแถว น้องกับเพื่อนก็คุยเล่นกันตามภาษาเด็กอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
จู่ๆครูพละมาจับแขนเพื่อนสองคน แล้วกระโดดถีบน้องค่ะ แล้วก็บีบคอน้อง
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วพูดบอกว่าเดี๋ยวจะตบให้หายปัญญาอ่อนเลย
ไม่รุนแรงจังอะ
คำพูดแรงมากค่ะคุณผู้ชม เด็กก็ตกใจนะคะ หลังเลิกเรียนเนี่ยก็เลยมาเล่าให้พ่อแม่ฟัง
ค่ะ
พอคุณพ่อเขาได้ยินอย่างเงี้ยคนเป็นพ่อเป็นแม่
ปวดใจเนาะ
ปวดใจใจมันสลายแล้วก็โมโหด้วยนะคะ รู้สึกโกรธมากว่าทำไมครูถึงทำกับลูกแบบนี้ แล้วก็ยังติดใจว่าทำไมครูถึงพูดอย่างเงี้ยกับลูก เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ พ่อก็เลยเล่าให้กับนักข่าวฟังอะไรแบบนี้นะคะ บอกว่าเอ๊ะแล้วลักษณะที่มีการเคลียร์กันพอติดต่อโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเนี่ยเหมือนกับขู่ว่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอก
อืม
คืออะไร แล้วก็เลยเดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริงว่าจะขอคุยกับคุณครูแล้วก็ผู้อำนวยการหน่อยอะไรแบบนี้ตอนแรกเนี่ยผอ.เนี่ยนัดให้มาคุยกันเนี่ยวันที่ 6 พฤศจิกา
ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็คือวันนี้นะคะ แต่ตอนนี้เย็นแล้ว
อืม
วันนี้พ่อไปโรงเรียนไปรอผอ.จะคุยจะเคลียร์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สุดท้ายผอ.ไม่มาตามนัดค่ะ เสร็จแล้วครูพละเนี่ยก็โทรมาขอโทษคุณพ่อ แต่ไม่เจอหน้านะขอโทษทางโทรศัพท์ คุณพ่อบอกไม่รับคำขอโทษ เรื่องนี้จะคุยกับผอ.เท่านั้นและเดี๋ยวจะไปแจ้งความค่ะ
มันไม่ดีอ่ะครูทำอย่างนี้ผมว่าไม่ดีนะ
ไม่ดีใช่ปะ
มันแย่ครูคนเนี้ยคุยกับผมเขาขอโทษผมบอกไม่ต้องมาขอโทษเดี๋ยวผมคุยกับผออย่างเดียว
เรารู้สึกว่าทำเกินไปใช่ป่ะพูดถึง
ใช่ใช่
เลิกปัญญาอ่อน
เนี่ยค่ะคุณพ่อก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็เลยต้องทำหนังสือส่งตัว
ครับ
ลูกชายเนี่ยนะคะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวติดตามครูพละเนี่ยมาให้ปากคำสักนิดนึงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ทีนี้นักข่าวก็เลยสงสัยว่าทำไมผอ.นัดแล้วไม่มา
เออทำไม
เออๆๆๆ
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนจะไปขอสัมภาษณ์กับผอ.โรงเรียนซะหน่อย
คือจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายแหละ
ใช่ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายผอ.และผู้บริหารโรงเรียนปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์
อ้าว
อ้าวทำไมอะได้มีโอกาสในการอธิบาย
ได้
เนาะ
เนาะ
ชี้แจงเนาะเออ
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ